สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้แอดจะพามาเปิดโปรไฟล์คะน้า ริญญารัตน์ดาราสาวที่ได้ออกมาเปิดโปงไฮโซเก๋ดีกรีไม่ธรรมดานะคะสำหรับดาราสาวคะน้าริญญารัตน์นะคะ ได้ปริญญาถึงสองใบ นะคะ เชื่อว่าตอนนี้ชื่อของคะน้าริญญารัตน์นะคะ นักแสดงสาวที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังเนื่องจากถูกชายโลกสองใบหลอกคบ และเบื้องหลังนั้นซับซ้อนสุดๆ โดยพบว่าฝ่ายชายนะคะอ้างใกล้ชิดคนมีตำแหน่งใหญ่ คาดมีเหยื่อตกเป็นผู้เสียหายอีกหลายรายนั่นเองนะคะ โดยก่อนหน้านี้คะน้าได้ออกมาประกาศข่าวดีกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ด้วยการโพสต์ภาพจับมือกับหนุ่มคนหนึ่ง นิ้วนางข้างซ้าย สวมแหวนเพชร พร้อมทั้งเขียนแคปชั่น I say yes มีคนมาขอแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ทำเอาหลายคนตกใจ เมื่อคะน้าได้ออกมาประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มคนนี้แล้ว โดยบอกว่าโลกสองใบที่ใครๆเขาพูดถึงกัน ไม่คิดว่าจะได้เจอกับตัวเอง ไม่โทษใคร คิดว่าเช็คอย่างดีแล้วนะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง ต้องขอโทษหลายๆคนด้วยนะคะ รอสภาพจิตใจพร้อมกว่านี้แล้วจะตอบกลับทุกคน ขอบคุณค่ะ แฮชแท็กโสดจ้า ก็สำหรับประวัติของคะน้าริญญารัตน์วัชระโรจน์ศิริ เธอเป็นนักแสดงสาวสวยสังกัดช่องเจ็ด เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งปัจจุบันนะคะ เธอก็อายุ สามสิบสอง ปี คะน้าเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และระดับปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์ สาขาระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยรามคำแหง เส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Seventeen Ambassador สองพันสิบสอง นะคะ และต่อมาก็ได้เข้าประกวด เจ Mart Fashion อ่า สองพันสิบสาม ได้รับตำแหน่งชนะเลิศอันดับสามปี อ่า และปีต่อมานะคะ ก็ได้เข้าประกวด เจ Mart Miss Mobile สองพันสิบสี่ ครั้งนี้เธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศ และก็รางวัลพิเศษ Miss D Tech ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง และเธอก็ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีผลงานแสดงละครเรื่องแรกก็คือ คู่วุ่นรุ้นแผนรักในบทนิชลัน ทำให้เธอเริ่มเป็นรู้จักมากขึ้น แล้วก็จากงานก็มีผลงานการแสดงเรื่อยมา และเรื่องล่าสุดก็คือเล่มยุราออกอากาศทางช่องเจ็ดนั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันคะน้าเผยว่าเธอได้หมดสัญญากับทางช่องเจ็ด ต้นสังกัดแล้ว และก็ทำให้สามารถรับงานอิสระได้ขณะนี้ไม่มีพันธะกับทางต้นสังกัดแล้ว จึงสามารถออกมารายการโหนกระแสที่อยู่ทางช่องสามได้นั่นเอง ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะสำหรับคะน้าผู้ที่ออกมาเปิดโปงนะคะ เปิดโปงก็ว่าได้เนาะ ออกกล้าออกมาพูดถึงอ่าไฮโซที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไฮโซเก๋ไหม ฮอตไฮโซเก๋เนาะ ซึ่งเธอก็ได้ออกมาตอบปมคนวิจารณ์คบไฮโซเก๋เพราะรวย ก็คะน้าริญญารัตน์นะคะ ก็ได้ออกมาโต้เกี่ยวข้อง ก็คือเกี่ยวกับคนนะคะที่มีการวิจารณ์ว่าคบไฮโซเก๋เพราะรวยก็คือโต้เกี่ยวข้องธุรกิจสีเทาด้วยนะคะ หลังจากที่นางร้ายสาววิกหมอชิตนะคะ คะน้าริญญารัตน์วัชระโรจน์ศิริมาร่วมรายการรายการหนึ่งนะคะ ทางช่องสามเพื่อเปิดโปงถึงอ่าฮอตนะคะ ไฮโซเก๋ที่เคยหลอกให้รัก และก็แฉถึงพฤติกรรมต่างๆ จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนะคะ บ้างก็วิจารณ์ว่าคะน้าไปชอบผู้ชายคนนี้ได้ยังไง เห็นเขารวย หวังเงินเขา มีตำแหน่งใหญ่โตหรอถึงไปคบอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งล่าสุด คะน้าริญญารัตน์ก็มาร่วมรายการอ่าโหนกระแสทางช่องสามอีกครั้งหนึ่งโดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเองนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ เมื่อคุณหนุ่มถามว่าหลังจากที่ออกรายการไปแล้วเป็นยังไงบ้าง คะน้าก็ตอบว่า เตรียมใจอยู่แล้วว่าต้องมีกระแสตีกลับ เราก็บอกว่าหน้าตาอย่างนี้ไปชอบได้ยังไงหวังเงินเขาเหรอเห็นว่าเขารวยเหรอเขามียศใหญ่เหรอถึงไปคบเราคิดแล้วว่ามันอาจเกิดขึ้น แต่อยากให้หลายคนเข้าใจเจตนาที่หนูออกมาพูดเรื่องต่างๆนะคะหนูไม่ได้พูดหนูไม่พูดก็ได้ไม่เสียหายอะไรแต่พอพูดออกมาพูดก็มีผู้เสียหายอื่นๆเข้ามาพูดอีกทั้งมาทางพี่กันหรือ ดี เอ็ม มาทางหนู มีหลายคนนะคะ ที่กล้าที่จะสู้มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องการและจะสื่อว่าหนูออกมาพูดเพื่อให้เหยื่อคนอื่นๆเขากล้าที่จะออกมาต่อสู้กับมันไม่อยากให้มันลอยนวลในสังคมนี้และไปหลอกใครได้อีก แล้วพิธีกรก็ถามอีกว่าถามจริงรักเขาไหมคะน้าก็ตอบว่าตอนอยู่ก็รักพูดตรงๆเพราะเขาก็ดีกับเราแล้วมาถูกจังหวะพอดีเพราะเราก็เฟลจากคนเก่าเหมือนคนอกหักแล้วมาเจอคนเข้ามาพอดีปลอบประโลมพอดีมันก็เลยรู้สึกรัก เมื่อพิธีกรถามอีกว่าตอนที่ผู้หวังดีส่งมาบอกว่าเขามีภรรยาแล้วเป็นคุณหมอเราได้คุยกับคุณหมอท่านนั้นไหมคะน้าบอกว่าคุยคุณหมอก็ ดี เอ็ม มาบอกว่าอยากจะพบเราแต่เราไม่กล้าไปพบ เราไม่รู้ว่าเขาพวกเดียวกันไหมเดี๋ยวจะถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่าก็เลยขอเบอร์เขาเพื่อติดต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งก็พอได้เบอร์มาก็คุยกันเขาก็เล่าว่าเขาเสียหายอะไรบ้างเขาโดนหลอกเหมือนกันอยากได้ของที่ทางฮอตให้มาคืนบางส่วนเพราะเขารู้สึกว่าเงินนี้น่าจะเป็นเงินที่ฮอตไปหลอกคุณหมอมา อย่างน้อยก็เอาไปชดเชยค่าเสียหายของเขาได้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคืนนะแต่พอเช็คก่อนว่าจริงหรือปลอมคือหมายถึงทองคำกับแหวน แต่ถึงจะจริงหรือปลอมเราก็ไม่มีเจตนาเก็บไว้อยู่แล้ว ถามว่าสาเหตุที่เขายังอยู่กับฮอตเป็นเพราะอะไรคะน้าบอกว่าเขาบอกว่าอยากเก็บคนร้ายไว้ใกล้ตัวปลอดภัยที่สุด หลังจากนั้นทางรายการก็ได้เปิดแชทที่คะน้าคุยกับผู้เสียหายรวมถึงผู้หวังดีซึ่งพิธีกรเชื่อว่าเป็นคนใกล้ตัวของฮอตที่รู้ถึงพฤติกรรมของฮอตดีและรู้สึกว่าคะน้าถูกเอาเปรียบเลยส่งข้อมูลมาให้คะน้าและทางฮอตก็กำลังตามหาว่าคนที่ส่งข้อมูลเป็นใคร ซึ่งสิ่งที่ผู้หวังดีทำเป็นเรื่องดีที่สุดถ้าไม่ทำเขาก็มีพฤติกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆและคะน้าอาจจะต้องแต่งงานกับเขา ทางด้านคะน้าก็พูดต่อว่าส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะมีแผนรีดทรัพย์กับตนไม่ได้ประสงค์จะแต่งงานจริงๆก่อนจะชี้แจงถึงเรื่องที่คนเข้าใจไปว่าตนกับแฟนเก่าเกี่ยวข้องกับเงินสีเทาจริงๆไม่ใช่คือเขากล่าวอ้างว่าแฟนเก่าเราเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินแต่ในความเป็นจริงทั้งเราและแฟนเก่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับเงินสีเทาหรือการฟอกเงินจากนั้นนะคะคุณกันจอมพลังก็ขยายความว่า feeling เหมือน call center เวลา call center โทรหาและกล่าวหาว่าคุณมีคดีถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่เกี่ยวข้องจริงๆต้องเอาอันนั้นอันนี้มาให้หรือต้องโอนเงินให้เขาอันนี้เป็นอ่าเป็นสิ่งที่ถ้า เป็นสิ่งที่ถ้ามันเป็นคนใกล้ตัวพูดน้ำหนักมันแน่นกว่า call center อีกน้องก็ถูกหลอกแหละไม่งั้นเขาไม่ยอมโอนตังไปให้หรอก ส่วนด้านอ่าพิธีกรก็ได้สรุปให้ฟังว่าฮอตรู้ค่ะว่ามีแฟนเก่า แล้ว เขากล่าวหาแฟนเก่าคะน้าไปมีธุรกิจพัวพันกับเรื่องธุรกิจสีเทาเพื่อให้คะน้าตกใจกลัว แล้วก็หลงเชื่อหลังจากนั้นก็สวมรอยบอกว่าเขามีผู้ใหญ่สามารถเคลียร์ได้ให้คะน้าโอนเงินมาเดี๋ยวไปซื้อแชมเปญซื้อไวน์ให้เพื่อที่จะกันคะน้าให้ออกมา คือไม่เกี่ยวกันทั้งนี้ก็กลัวเพราะไม่รู้แฟนเก่าว่าอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะคะส่วนคะน้าก็พูดต่อว่าแต่จริงๆเรื่องมันใหญ่กว่านั้นก็คือเขาเตรียมการให้เราเตรียม statement บริษัท statement ส่วนตัวแล้วก็การเดินบัญชีทุกอย่าง คุณพิธีกรก็เสริมว่าพูดง่ายๆอยากรู้ว่ามีเงินเท่าไหร่คะน้าตอบว่าใช่คือหนูโชคดีมากเขานัดไปปปงแล้วหนูรู้ความจริงก่อนที่จะไปหนึ่งวันหนูเลยไม่ไป คิดว่าถ้าหนูไปปปง กับเขาวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะทำงานเป็นทีมหรือเปล่ามีทีมของเขาเพื่อรีดทรัพย์หรือเปล่า แล้วพิธีกรก็บอกว่าอย่าไปกล่าวหาปปงคะน้าบอกว่าไม่ได้หาว่าทางปปงร่วมด้วยอาจจะเป็นคนของทางฮอตหรือเปล่าที่มาเล่นละครเพราะตัวเขายังทำเหมือนว่าตัวเองจะไม่โดนรีดทรัพย์ ไปห้าล้านกว่าบาทตามแชทอ้างว่าเคลียร์ปปง อ่าโดนรีดไปห้าล้านอ่า นายกเลยมาช่วยหนูเลยคิดว่าถ้าหนูไปเขาก็น่าจะพูดว่าเธอต้องจ่ายเท่านี้คดีจบอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่คะน้าได้ออกมาพูดในรายการดังรายการหนึ่งนะคะซึ่งก็มี คุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนั่นเองเนาะก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเป็นเขาเรียกว่าเคสตัวอย่างนะคะที่นี่แหละมันมีทุกรูปแบบนะคะสำหรับแอดก็ขอจบการนำเสนอข้อมูลเพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มากพอแล้วนึกออกไหมเออคือทุกอย่างมันดูแบบไปในทางที่ดีหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาเคยเจอเพื่อนผมไหมคะน้า
เคยค่ะ
และเพื่อนมีคอมเมนต์อะไรถึงผู้ชายคนนี้เอ๊ะไหม
เพื่อนอะตอนที่เจอตอนที่เจอเพื่อนก็ยังบอกเลยว่าแบบเออคนนี้ดูรักเรามากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนก็ยังแบบไม่ได้เอะใจอะไรแต่ว่าก็เอ๊ะตรงที่แบบมันเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าแบบ คือเพื่อนเจอเพื่อนก็ยังรู้สึกเลยว่าคนเนี้ยรักดูรักเราดูจริงใจอะไรเงี้ยเออ
เออ อืม
อืมอ่ะทุกอย่างมันดู ไปทางที่ดีหมดเลย
เออ
คือณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมคือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นนะ
สวยหรูเออ
เออสวยหรูแหละนะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน
สวยหรู สั้นมากใช่
เออนะครับ
ตอนนี้พี่เจ๊ยบอยากรู้ว่า วินาทีที่เรา say yes ขอแบบเขาขอแล้วเรา say yes โอเคแต่งค่ะ เรา เรารู้สึกยังไงคือหมายถึงว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นหลังจากนั้นถึงทำให้เรารู้ว่าอ้าวผู้ชายคนนี้จริงๆเขามีโลกสองใบอยู่แล้ว
อ่าค่ะก็คือ เหมือนพอเราลงรูป
ครับ
ใช่ไหมคะก็มีผู้หวังดี
อืม
นี่แหละสำคัญ
อ่า มา ดี เอ็ม มา
ครับอืม
มาบอกว่าแบบลองเช็คที่นี่ที่นี่สิเบอร์นี้สิ
ครับ
ลองดู